Yeah. Oh no no. Whoa. Yeah.
นี่แหละเข้าถึงอารมณ์กูมาก ยัง
เอายังเหรอ
ยัง ไม่ ฮึบมาละ เอาลองสิ
<laughs>
เอาต่อสิสัตว์
ไอ้เหี้ย จีเด อ่า โซกิโรโซเรกิโรเร เหี้ยก็จะขำดิสัตว์
ไอ้เหี้ยกะไอ้สัส
ไอ้ใส่กูกันขำไม่อยู่ไอ้เหี้ย
ที่ขับแต่แล้วจะกดเอ็นดิไอ้เหี้ย
กิโรกุริ กิโร กาโรเก โก กิโร โรกาโรเก โอเย่
หมดแล้วไอ้เหี้ยภาพที่กูยืนอยู่ตรงนั้นเมื่อกี้ หมดแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
ญี่ปุ่นนี่อะไรเป็นแต่กีโดกีเด เอาท่อนฮุกแล้ว
เอาจบแล้วพี่
เหรอ
ผมจำเนื้อไม่ครบไงแต่ว่าพอได้ถ่ายได้อยู่ แต่ยังงับแรกอะหาจริง
มาละ มา
กูคิดว่าแบบมันก็คงโซโล่แบบแป๊บเดียวมั้งกีตาร์ ไอ้เหี้ยกูยังไม่ร้องไอ้สัตว์
กีโดกีเด กีเด เดเดโด กูร้องได้นะภาษาญี่ปุ่นอย่างเนี้ย กูร้องได้ โอเค
เอา
โอเค แต่
เอาจริงอะ พูดตรงๆอะ คนทุกคนก็รู้ใช่ไหมล่ะผมก็เหมาะที่จะเป็นนักร้องซูเปอร์สตาร์เมืองไทยอะ ยายโน
เลิกอคติเลิกคิดมากเลยนะเว้ยเลิกจมอยู่อดีตสักทีเลิกจมอยู่กับคำพูดคนสักที
ขอภาษาจีนได้ไหม
อุ้ย
เพลงมา
อุ้ย อุ้ย
ถ้าเทียบอ่ะไม่ใช่เหี้ยกูยังไม่ได้กดขอพูด คือถ้าเทียบกับผมเนี่ยผมนี่เปรียบเหมือนไทม์ไทยนะ จริงอะ
ทำ
น้ำเสียงเนี่ย
ใช่เหรอ
ใช่พี่ผมชื่อไทม์ไลน์อะ
เออ ไทม์ไลน์
ใช่ไทม์ไลน์อะ
คู่แข่งตีคู่กับไทม์ไทยมาเลย
ใช่
ว่าไงพี่เรียกผม
ไทม์ไลน์อยู่อะไรเงี้ย
อ่ะ
แล้วเนี่ยอะไรไอ้ไทยเนี่ยชื่ออะไร
ว่าไง
ยี่ไทยไม่ได้ฟังเวอร์ชันญี่ปุ่นกูมึงพลาดจัดแล้วเมื่อกี้กูบอกให้
เออโคตรกากอ่ะ
ได้ยินแว่วๆอยู่
ได้ยินจากไหนอะ
เอากูใส่หูฟังตลอดมึงเห็นไหมเนี่ย ข้ามีเคยขี่เคยเป็นไง
พี่แจ็คที่หิวข้าวหอรอเดี๋ยวผมป้อนให้นะอื้มอ้าม
อันนี้อะไร อันนี้เกาหลีหรือเปล่า
อะไรอะ
อื้มอ้าม
เนี่ยอันนี้เกาหลีปะเนี่ย
อะไรอะ
มามาอีกคำนะอื้ม
อันนี้ออกเกาหลีนะ
เรียนนอก
อ้ามอื้ม
เดี๋ยวเราไปทำวง
เนาะ
อ้ามยังไม่อิ่มหอรออื้มอ้ามอื้มอ้ามคำท้ายละอื้มอ้ามอื้มอ้าม
T-pop กันดีกว่าพี่โอเคปะ อ่าเอออ่าเออ เอออืมอ้ามเอออ้ามอืมอร่อยไหมล่ะ
ต้องร้องแนวไหนบ้างอะถ้าญี่ปุ่นแบบนี้มันก็
เออ ร้องเพลงแบบภาษาเทพอะเหรอ
น่าจะยากอยู่เหมือนกันนะ
เดี๋ยวไอ้จุกเป็นคนเกาหลีไง
ได้ไหมพี่เต๋
ไอ้จุกมาร้องเวอร์ชันเกาหลีผมร้องเวอร์ชันญี่ปุ่นไงคืออยู่ด้วยกันพี่วันก่อนร้องด้วยกันอยู่ cover ด้วยกันอยู่
ไอ้ไทยอิตาลีพี่ฟังหน่อยดิ
เฮ้ยง่ายเกินพี่เต๋เดี๋ยวมา
<laughs> ไอ้เหี้ยหมอเมื่อไหร่จะมาวะเนี่ย กูไม่ไหวละไอ้เหี้ยช้าชิบ
พี่เต๋ผม
ไอ้ไทยไปรีบตอบเสื้อให้เขาหมดเร็วๆเหอะ
หาย
หมดพี่หมดเพราะเมื่อกี้
เสื้อหมดยังเพื่อน
อย่าง60ตัว60ตัวเน้นตอนนี้
60 ตัว
L เยอะ L เยอะ
อุ้ย L ตัวเบอร์เอกเลยนะ
ใช่ L เลย
L ตัวแบบตัวเท่าควายอ่ะ
พ่อตีฮะผมจะมาขอไอ้ขมาฮะพ่อ
ไอ้เหี้ยหมอมันไปไหนวะ
เอาเหรอ
รถคันไหนครับรถของใครยืมใครไป
ไอ้
ของพี่
อ่ะ087แล้วก็เป็นเย็ดไก่อ่ะมองไกลๆแล้วทำไมเก็ต
อ่ะมองไกลๆจะไม่ไก่
เลข
เป็ดอ่ะ
เย็ดเป็ด
524ใช้ไปกี่วัน ไอคอมอยู่ปะ
ตอนนี้เดี๋ยว
แล้วเมื่อคืนวันที่ 14 เนี่ยนะ
L เยอะใจเย็นนะอย่าเพิ่งทักมาซ้ำนะเดี๋ยวเคลียร์ให้จบเลย
อ๋อวัน 14อ๋อ 3 วัน ก็210,000เลข524
โอ้ยพี่ตีปล่อยไว้เท่าไหร่วะนะ
อืม ไอ้ไทยเขาบอกว่าคนในเจพี่เขาบอกว่าเขาส่งหลักฐานไปแล้วอ่ะแล้วยังเงียบอยู่เลยนะมึงอ่ะ
หลักฐานไหนพี่
นี่ไอ้เรียบร้อยแล้วหลักฐานการโอนไง เลยไม่ตอบก็เลย
ยอดผมปะเท่ากับที่เสื้อผมลบพอดีเลยนะใครพี่
ชื่อโมฟีนอ่ะ MOFEEN
แกทำงานพลาดอย่างนั้นเหรอฮะ แกทำงานพลาดอย่างนั้นเหรอ
พี่ลองให้เขาทักมาใหม่
ไอ้เพื่อนเกลอ
อ๋อไม่ใช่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 เขาบอกไม่ใช่
ลองให้เขาทักมาใหม่ อ่ะ อ่ะ
อะไร
บงมาเลยเอาอีกแล้ว
โอเค
เขาบอกเขาซื้อปลาหวานที่หมู่บ้าน
โอ้ยเหี้ยมึงก็ทักหาโบโซ่อ่ะ
โบโซตาบานไหนสัส
เขาบอกเขาส่งหลักฐานโอนซื้อน้ำปลาหวานไปแล้ว
นี่ไงหาเรื่องให้กูโดนด่านะมึงเนี่ย
ไม่มีใครตอบกันเลย
เวนเอ้ยไอ้แจ็คกินอาหารทันปะล่ะเดี๋ยวชุบเลยเห็นแล้วอึดอัดว่ะ
ทันเพื่อน มา มีแต่มึงนี่แหละที่นึกถึงกูคนแรกเพื่อน
เออ มาม่ามันจะอยู่กลางๆว่ะเพื่อนถ้าเนื้อมันจะอยู่ล่างขวา
มึงรู้ได้ไง
<laughs>
มึงรู้ได้ไงไอ้สัตว์
ชุบไปอ้อน3 รอบอ่ะ
ไม่เป็นไรพี่ผมกินเลยไม่เป็นไรพี่แจ็ค เอ้าโอเคผมเอง
ไอ้โอ๊ยโทษที
โอเค
โอเค โอเค
แม่งชุบแค่ตีนก็ติด งง ตอนจะชุบเพื่อนแม่งกดไม่ติด ทิ้งไงชุบติด แจ็คเอาแจ็คมาแจ็คมาแจ็คมา ฮึบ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 โอเค
เอ้ย
เลยหลบหลบหลบเลยหลบหลบ
แต่ทันแต่ทันตลอดขึ้นตลอดขึ้น
ถูกกว่าฮะ
แล้ว
ถูกกว่าไม่ถูก
ทำไมพวกไอ้โชคมันถึงแดกไม่ทันวะ
ดีครับพี่แจ็ควันนี้พี่กิน
ไม่อันนั้นมัน
นี่กูแบบ
ดอยคำ
เลื่อน
ปล่อยนาน
กับมา
ช้า
เกินพี่
ซีคำซอยยังครับ
ไง มันเลื่อนช้าไง
คือกูอะช้าแล้วนะ คือกูปล่อยเลือดลดเกือบติ่งอะแล้วกูค่อยเปิดกระเป๋าแล้วกูค่อยกดกินเมื่อกี้ ยังทันเลย
ก็รู้อยู่พอชุบเหม่ออยู่ไงจังหวะเหม่อจังหวะอุ้ยเธอแป๊บนึงนะ
แล้วพอมึงฟื้นใช่ไหมแล้วหมอก็จะมา
เนี่ยมาแล้วเนี่ยเสียงมาแล้ว มึงรอดูเดี๋ยวมาแล้วเสียงรถมาแล้วเติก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 ที่มันชอบคุยกับพื้นอะรถไปละ
บอก
แอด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 
อ๋อบ้านคนรวยไม่ต้องมาบอกเงี้ย มีคนโดดน้ำทั้งวันเลย เย้ได้เอ็กมึงถมดำ
เอ้ยไทยมึงเอาเวฟ110ทรงเชงมาดิน้อง
OC ด้วยเหรอ
ดูตีอะไร
ไอ้เฮียพี่เปาให้มาอันนี้ให้ใครไม่ได้จริงให้ได้แต่รถกุญแจให้ไม่ได้วะ
เอ็กมึงเครียดมากอะไรเงี้ยมึงควรสักนะเว้ยจริงๆ
เพราะของขวัญวันเกิดพี่ให้
ถ้ามึง
ไปสักมาแล้วนี่ไงตรง ไอ้อะไรวะ
ตรงเจียวอะเหรอ
ของขวัญวันเกิดพี่ให้คันเนี้ย
ตรงสี่ข้าง
ตรงขอบอะนะ สัก
สัก
สักภาษา
ว่าอะไร
รูปเต่าเหรอสักรูปเต่าเหรอ
จีนมา
สารเซลจีเขียนว่าอะไร
ความหวังความศรัทธาความรัก
เย
ว้า
เย็ด
็ดแต่มึงไม่เอารักพ่อรักแม่วะเอ็กเนาะ อย่าเอ้ย
นี่ไอ้เหี้ยกอนนี่สักตรงนี้เลยนี่ สวัสดีปีใหม่นี่
มึงถ่ายรูปรอยสักมาให้กูดูหน่อยดิส่งมาในเฟซอะ
ไม่
ได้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 
กูรู้มึงจะพูดอะไรแต่มันพูดไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
<laughs>
แป๊บนึง
สวัสดีจ๋าๆนะ
เอออะไรจีจ้าทุกอย่างอ่ะ
แล้วพี่ติไม่ไปเติมแขนเพิ่มเหรอพี่
ไอ้เดี๋ยวพี่จะไปเติมละ
เติมพี่ก็ต้องถมใหม่อยู่ดีนะ
พี่สักเพิ่มละ อ่ะก็จะมีถมในส่วนที่มันยังไม่ขาว
ส่งไปละส่งไปละ
ถมในส่วนที่มันยังไม่ขาว
อ่าใช่ หมายถึงว่ามันยังมีดำมันไม่ได้ดำเมี่ยมนะถ้าไปดูจริงๆอ่ะ มันจะมีเป็นเนื้อเราแทรกขึ้นมาหมายถึงว่ามันยังไม่ทะลุผิว พี่จะเติมไม่เต็มละ
เขาบอกว่าพี่สองขีดยังร้องขนาดนั้นจะไปสักอะไรได้
ไอ้แต่ครั้งนี้จะไม่อดหลับอดนอนแล้วไง
เห็นยัง
ได้แล้วสวยดีสวยดีสวยดี
เอ็ด
แต่หน้ามึงไม่ใช่คนจีนนะแต่มันต้องเอาภาษาจีนไปด้วยอ่ะ
สี่ข้าง คนจีน
เหรอ
ว่าฉีมาสาวซอลา ว่าฉีวะลาล่ะ
เกี่ยวหลักกาย
เออจุกกว่าแต่ก็ตกลา
นัทวัยเซี่ยวหลิงยี่ป่ะชื่อมัน
อ๋อ อันสุดท้าย
ว่าไงนะเช่านี่มาเช่านี่มาไอ้
คำล่างสุดแปลว่าอะไรนะ
คัมมีคัมมีพี่คัมมี
เหี้ยเช่านี่มา
รักรัก
คำมีคำตายอ่ะ
ความรัก
ใช่ใช่
อันนี้เป็นคำเดียวกับที่ไอ้เซิร์กสักเลยนะ
คัมมี ได้เหรอ
ไอ้เซิร์กสักตรงไหนวะไอ้เซิร์กไอ้
ใช่ใช่ของไอ้อัตระ
แจ็คไอ้เซิร์กสักตรงไหนวะภาษาจีนอะ ตรงไหนวะ
น่าสักที่ร้านน้องพี่
จำไม่ได้ละ
น่าจะบางใหญ่มั้งที่ไปวันนั้น
แล้วมีรายแรกเลยดูรายแรก
ไอพอยต์อ่ะ เอ๊ะเห็นว่าชุดที่มาม่วงเอามาใส่อ่ะ แล้วทรงเขาโคตรได้อ่ะมาม่วงอ่ะ
น่า
ได้ข่าว
จะบางใหญ่พี่ผมจำได้ละ
ผมมันถ่ายรูปไม่หยุดเลยวะ
เออรอยจูบเนี่ยมันหลายรอบแล้วนะ
เออ
อันนี้แรก
เขาอยากไปหาไงล่ะเดี๋ยวมา
อันนี้ก็สักเหรอ
ใช่ใช่
ไม่สวยนะ
สองที่ละ ฮะ
โอ้โหไอ้เหี้ยลบไปทันเลยสัตว์
โอ้ย กูสักมาต้อง เออ
คุยกูติดต่อร้านลบแป๊บเฮียบอกกูสั่งมาพี่เอาฝากเมียกูหน่อย
ผมดำเอ็ก
มันเอาดาบแทงดอกกุหลาบอ่ะมันเหมือนหมายถึงว่า
เย่ รักมึงได้แตกสลายไปแล้วอ่ะ
จะอะไรอ่ะมึงหมายถึงอะไรอ่ะ
ฉันอยากทิ่มแทง
ดาบที่แทงดอกกุหลาบอ่ะ
จริงเหรอ
เธอฉันอยากทิ่มแทง
จะสื่ออะไรอ่ะ ก็คือจะไม่ศรัทธาในความรักแล้ว
ยิ้มเฉง
พี่แจ็คทำให้เด็กเป็นซึมเศร้าดีขึ้นเอ้ยยินดีครับไม่มีปัญหา
เหรอ หมายถึงว่าความรักมันทิ่มแทงเหมือนดาบอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่
มันทำให้เราเจ็บ
ดาบ
นี่ตีความ
เหมือนดาบ
ยินดีจ้ะ
หมายเองคือ
หมดศรัทธาหรือเปล่า
ประมาณว่ารอใครสักคนอ่ะมาดึงดาบเล่มเนี้ยออก
มึงจะรอทำพี่อะไร
เย
โอ้
้
แล้วไงถ้าคนหนึ่งเขามาดึงออกมึงก็ต้องมานั่งลบดาบที่มึงสัก
เออ
ไม่ใช่ดิเราคิดขึ้นมาไงตอนนั้นที่เราแบบ
แล้วนี่เหรอไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
เสียใจมากๆไง
เจ็บหลายรอบไปนะแล้วก็โดนเขาทิ้งอีกมึงก็ดาบมาปักใหม่ แล้วเจอใหม่มึงก็เอาดาบออกไอ้เหี้ยแขนมึงพังมาดีสัตว์
เออมึงก็ถมดำทั้งแขนเลยจบๆไปอ่ะ
เฮ้ย
สองที่ละตอนเนี้ย
มึงก็เดินเต็มหลังไปเลย
พี่รู้จักสักสามจุดหางตาปะ
สักสามจุดหางตา ฮะ
ไม่เคยได้ยินใช่ปะมันมีความหมายนะพี่
ไม่เคยได้ยินเลย สามจุดที่หางตาเหรอเขาจะสักที่หางตากันเหรอ
ใช่ใต้ตาใต้หางตา
เป็นสามจุดจุดเล็ก
ตายตาป่ะอย่างไอ้นี่ป่ะบีบีป่ะ
พวกไอเนี่ยพวกแรปเปอร์ต่างประเทศเขาสักกันเพราะว่า เขา เกลียดตำรวจ
อืม
ๆอ๋อ
ความหมายเขา
มัน
คล้ายๆเหมือน
มีแล้ว
ความหมายคือน่า
รอยน้ำตาป่ะ
จะเป็นความหมายคือ
โพโพเหรอ
fuck the police
ปักเดอะโพโพอ่ะเขาเรียกโพโพ
ใช่
เขาจะไม่เรียกโพลิส
แจ็คสักป่ะ
ไม่ได้สัก สักเฮียอะไร
แจ็คเขาได้ข่าวว่าจะไปเดินเต็มหลัง
ทั้ง ไอ้แจ็ คสักตั้งแต่หลังตั้งแต่ต้นคอยันตูดอ่ะอะ
ฮะ
พวกแนวนั้นอ่ะ แนวคนข้างในอ่ะ
กูชอบพวกอนูบิสว่ะถ้ากูจะสักอะนะ
อ่ะมึงว่าไงอ่ะ แนวกิโมโนอ่ะ มึงว่าไงอ่ะ
กูทรงเชงมาเลยเอาง่ายๆคือกูทรงเชงอะ
มึงเทียบกับมันไม่ได้หรอก
อืม
เอาง่ายๆอะ
ใส่เจ็ตนี่ใส่ผ้ามันอ่ะ
กูเคยเห็นตอนมันไอ้นี่ไงมันอาบน้ำมันหันหลังใช่ไหมมันถึงว่ามันเช็ดตัวอยู่อ่ะ
ช้างซ่อนงา
เช็ดตัวอยู่อ่ะก็พวกลายอะไรนะคาบุกิข้างหลังนะมีคาบุกิแล้วก็มีผู้หญิงใส่กิโมโนแล้วก็ยาวไปยันตูดอ่ะ
ได้แบบไอ้บอลน่ะ
ที่
อันนี้เรื่องจริงนะแต่แค่อันนี้พี่ต้องขอพูดแจ็คถ้าพี่มองว่ามึงเก็บไปก็เท่านั้นแหละ
อืม
แต่กูมองว่า มันเรื่องสักมันเป็นศิลปะมันไม่ใช่แบบเป็นกลายว่าคนไม่ดีอ่ะ
จริง มีคาบูแดดอยู่หลังกูด้วย
แต่มันสักแต่ 17 แล้วเอ็กอันนี้จริงๆ
มันเป็นความชอบส่วนบุคคลไม่ใช่เหรอพี่ตี
มันสักแต่ 17 แล้วมันแต่มันสัก
ความชอบส่วนบุคคล
ไอเอก
ในร่มผ้าไม่โชว์
นั่นกูแนะนำไปสักคาบูเหลี่ยมมีราคากว่าคาบูแดด
ว่าไง เอ็นโปรีสัตว์รออะไรอะไอ้แจ็ค
กูกำลังจะอัพเอ็นโปเร็วๆนี้เพื่อน
เอ็นโปก็กินน้ำมันเกิน
แล้วมึงแดกโปปะ
ไม่กิน
เหี้ยเอกอะ
ไม่กินครับ
แค่นี้ก็
เขาบอกว่าถ้าถึงบางรักกับกลัวรักจะพลัดพราก
ฮอลลิซึมแล้ว นี่
นี่
อ่ะ
แล้วถึงบางจากกลัวรักจะพลัดหลง
ว้า
อ่ะ
แล้วบอกถึงบางซื่อกลัวรักไม่ซื่อตรง
นั่นแน่
ว้า
อืม
แล้วมันไปจบที่บางปะกงโอ้โหกูหลงทาง
ว้า
ตายแล้วโผล่ชลบุรีแล้วน่ะ
พาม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 เนี่ย
ห้ามเอ้ยได้อยู่หมูทะมีป่ะแถวเนี้ย ไม่ได้ไปกินจะไปขึ้น
ผมเกิดปีมังกรพี่
เหี้ยบาบาจัด
อ่ะ
เขา
พญานาคใหญ่อะ
แล้ว
ผมกำลังจะสัก ตั้งแต่หัว
อ๋อ
พันไปยันขา
อืม
ออกมายันเล็บ
เออ เออ
อืม
อืม
ผมกำลังจะพัน
หัวไปโผล่ที่ตูดอ่ะ
อืม
หัวเหี้ยโปรดีตูด
เฮ้ ไปก็ลองเฮ้
พี่ขอปลายเล็บไปอยู่ตรงตูดอ่ะไอ้แจ็คตรงรูตูดอ่ะ
กำลังเงียบตูด
ที่ไทยเนี่ยมันเหี้ยจริงๆนะไอ้เหี้ยเนี่ย
อาจจะเอ๋อยู่นี่ไง
ผมกำลัง จะสักถวายหนุแมนหวาน
<laughs> อนุแมนหวานนี่คืออะไร
สักแมวกินขนมหวานนะ
อนุแมนหวานคือเหี้ยอะไร
เอา
ก็หนุมานใส่ชุดซูเปอร์แมนเนี่ย
ไอ้แต่ไอ้เอ็มสักมึงใช้ยาชาปะ
ไม่
เฮ้ย สักนี้มันลดความเจ็บปวดเลยเหรอ
สักด้วยความเจ็บปวด เย้
เหรอ
อันนี้ถึงหน้าเธอป่ะเอกเวลาสัก
หนึ่งหน้าเธอเหี้ยเลยหลับตาปี
เอ้ยแต่ผมชอบไอ้ลายสักที่เขาสักตรงไหเนี่ยนะพี่
ไข่ปลาร้าเป็นรูปงูใช่ไหม
ไม่ไหอะไหปลาร้าส้มตำอะ
ใช่
ที่เขาไปเพ้นท์กันอะเออมันก็ลายสวยดี
พริก น้อยๆอ่ะพริกเยอะ
ใช่
เอาดีๆเอาดีๆเอาดี
ตรงไหปลาร้าที่มันสักเป็นรูปงูแล้วพันแบบเหมือนอยู่บนกิ่งไม้อะ
ตามโจโจ้อะตามโจโจ้
ๆเออที่งู
โหเท่จัด
มันพันเออเอานั้นมึงควรสักไว้แจ็คจริง
ไม่อะ เจ็บ
ๆเอ้ยแจ็คมันหายไปร้านน่าจะขึ้นอยู่
เจ็บ
แต่
มั้ง
เจ็บ
ไหปลาร้านี่เจ็บจัดเลยกูบอกเลยตรงกระดูกเนี่ย
เจ็บพี่ ยังไงก็เจ็บ ขนาดผมไม่สักผมยังรู้เลยแม่งเจ็บอะตรงเนี้ย
ฉีดยานอนหลับเนาะ
เออมึงเชื่อกูเหอะ
แล้วก็สัก
ร้อยการสักเอาง่ายๆถ้าเปรียบความเจ็บก็คือเหมือนแบบ
เหมือนเอามีดกรีดอะใช่ปะ
รถล้มอ่ะและไม่เรารถล้มอ่ะแล้วเราเอาส่วนนั้นอ่ะที่จะสักอ่ะเอาไปถูถนนอ่ะความเร็วด้วยความเร็วประมาณสัก60อ่ะ แล้วมันเป็นอย่างนั้นตลอดเวลา
เหมือนโดนเหมือนเราถูไปตลอดทั้งทางอะ <laughs> ทั้งทาง
ในการสักอ่ะเหมือน มึงไถเออเหมือนมึงไถอยู่อย่างนั้นอ่ะเหมือนมึงไถจนกว่าอะไรมันจะเสร็จอ่ะนั่นแหละอารมณ์นั้นเลยมันจะแสบแสบเจ็บเจ็บ
ที่
แล้วสั่นๆมันจะอยู่อย่างนั้นเลย
ผมไม่อยากสักที่สุดคือ ไอ้ใต้จักรแลที่เดียวที่อยากสัก เพราะว่าตรงนั้นอะแม่งเท่
แต่จักรแล้คือสีข้างเหรอ
สี่ข้างอะนะสี่ข้างนะ
ใช่แม่งเท่สุดละ
สีข้างเลย
ใน
แต่ไม่ได้โชว์ให้ใครเห็นนะ
ใน ใช่แต่มันเท่ไง
อืม เอาดิไอเอ็กมันสักมาแล้วนี่ เจ็บป่ะเอ็กสีข้างเล่าให้ความรู้สึกให้ฟังหน่อย
เขาบอกว่าเจ็บสุด
แต่ผมว่าไม่เท่าไหปลาร้าอ่ะพี่ไม่เท่าโดนกระดูกแบบ
มันกูถามมึงอะเจ็บไหม
เจ็บส
เน้นๆอะ
ิ
เออ มันเจ็บยังไงมันแบบมันรู้สึกว่ายังไง
แล้วต้องคอนี่เจ็บนะตรงคออะ
ก็เหมือน ก็เหมือนที่เราสักเนี่ยแต่คือมันก็ที่ที่มันเจ็บเจ็บสุดอ่ะก็เจ็บไปอีกอ่ะ
อ๋อที่เหมือนได้พูดนั่นแหละนะ
คูณอ่ะคูณอ่ะ
โอ้โห
มันคือเนื้ออ่อน
ยิ่งตรงไหนเป็นเนื้ออ่อนๆอ่ะ
ใช่
นั่นแหละ
ตรง
และ
เนื้อ
คออะพี่
แขน
อ่อน
เต๋
แขน
ตรง
แบบ
ด้านแขนด้าน
คออะ
ห้อนๆอ่ะ
ในด้วยตรงแขนด้านในอ่ะเจ็บ
ตรงคอก็เหมือนกันแต่มันโดนแดดโดนอะไรคอก็อาจจะมี
โอเค ผมไม่สักละพี่ผมอยู่อย่างเงี้ยแหละ เหี้ยเจ็บ
พี่ว่าเอาแทททูพี่ว่าในอนาคตอ่ะในอนาคตจะมีการรูปแบบใหม่มาทดแทนเว้ย ก็คือเป็นลายนี่แหละสามารถทำให้ติดตัวได้เลยแล้วก็ลบออกได้ด้วยถ้าอยากเปลี่ยนอ่ะ
แปะเลย เออผมว่ามี
มันจะมีแน่นอน กูก็เลยยังชั่งใจว่า
เขากำลังคิดค้นกันอยู่แน่นอน
เออกำลังคิดค้นอนาคตมีแน่นอน
มีหนุมานแปะขนมอ่ะ น้ำแข็งรูป
<laughs> เหมือนแต่
แปะ
เบาๆอ่ะ
ขนม
ขนมคุยอะไรอ่ะ
เขาบอกว่าเข่าเจ็บเหมือนกันพี่เข่าอะ
เคยเล่น
อือหือ
เวลาคุกเข่าอ่ะ
ข้อต่ออะรอยข้อต่ออะพี่ข้อต่ออะ